มาค่ะ ตัดขาเห็ดกันต่อนะคะ เขาสิมีความละมุนค่ะ <laughs> มีความละมุน ตอนนี้ใกล้จะ 3 ทุ่มแล้วนะทุกคน รอยกระต่าย ฟันกระต่าย แข็ง สวยทุกอัน ที่ตัดมาช่วงนี้สวยทุกอัน โอ้ย ต่อไปจำได้แล้วตรงไหน จำได้แล้ว เดี๋ยวไปอีก อ้วนๆด้วย อาทิตย์หน้าขึ้นเขาอีกค่ะ พึบ อาทิตย์หน้านี่ โอ้ย เมื่อวานนี่ เมื่อคืน <laughs> ลวกเห็ดในป่านะทุกคน บ่มีน้ำเนาะ ไปเอาน้ำ เขามีน้ำบาดาลไปโยกมา ต้มไปต้มมากลายเป็นสนิมสีส้มส้ม บอก โอ้ย พี่ไม้ <laughs> จะให้เอาน้ำอันนี้มาลวกเห็ดไม่ได้นะ <laughs> กลายเป็นสีส้ม เพราะปานก็ไปชาเอาโลด เหมือนไอทีฝนเลย ได้เปลี่ยนน้ำ ได้ไปตักน้ำในคลอง ไปหิ้วตั้งไกล <laughs> สงสารพี่ไม้ เออ เจอแล้ว หนอน เนี่ยรอยเธอแทะ เนี่ยแหละทุกคน ความเสี่ยง ความเสี่ยงของเรา โอ้ย ความเสี่ยงของเรา โอ้เวล ทิ้ง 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 นั่นนี่ได้ ใช่รอยไหมเนี่ย รอยกินไหมเนี่ยเธอ นะ เสียดาย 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 เดี๋ยวจัดการ หัวโอเคค่ะ ดูขาสิ กินไปเยอะไหม โอ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย เห็นไหม เริ่มเปลี่ยนสี ทุกคนต้องรีบทำ สวยนะ วันนี้พี่ไม้บอกว่า คุณจะอยู่ดึกไหม เดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อน โอ้ย ก็บอกว่ามันบ่รู้ละ มันก็ดึกแหละ กว่าจะทำเสร็จ <laughs> บอก อย่ารอเลย เพราะพรุ่งนี้เขาต้องไปทำงาน โอ้ยดีใจ ดีใจได้เห็ดสวยๆ อีหลีได้ทุกคนขาลายนี่ปกตินี่เสี่ยงขนาดได้ฝนเห็ดฝนเก็บมานะฝนบ่ค่อยตัดขาลายให้เบิ่งนี่เพราะว่ามันนั่งซ่อมแบบหนอนเขากินหลายเขานั่งซ่อมเสียเวลานะทุกคนแบบบางครั้งเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยนะที่เก็บมาน่ะ รอบนี้คือแบบมานขนาดเลยรอบนี้โชคดีขนาดเลย อ๋ออันนี้เจอละเจอละโอเค นี่ก็น่าจะโดนกินนะเนี่ย เอ้ย ไม่โดนเหรอ แล้วนี่อะไรเอ่ย มันแตกอ่ะ ใช่เลย นี่ ขุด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  <laughs> โอเค อันนี้ได้ไหม อย่าตกใจนะ กินไม่ได้เลยตรงนั้นนะ <laughs> นี่ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เริ่มเปลี่ยนสีแล้วทุกคน เห็ดขาลายเนี่ย จริงๆเห็ดผึ้งขาลายนี่ เอามาเนี่ยตั้งหม้อเลยนี่ ตั้งหม้อเดือดๆเนี่ย จับโยนตัดแบบนี้ก็จับโยนลงหม้อโยนลงหม้อ ต้องลวกแบบนั้นเลย รุ่นนี้เลยเด้ ปานนั้น อันนี้หน่อไม้เอาลวด <laughs> ปานบ้องหน่อไม้ หาตรงไหนที่มันอ่อนๆ ก็ตัด เนี่ย โอ้ย สวย สวย เอ้ย อันนี้มีหนอนค่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้มีหนอน โอ้ ไม่ใช่ มันช้ำเฉยๆ มันช้ำ มันดำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนอนอันนี้ อันนี้โดนแทะไปซะแบบ <laughs> โดนกระต่ายแทะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะค่ะ เราลวกเป็นดอกนะคะ ไม่ได้ไปหั่นเล็กๆ นะคะ ลวกเป็นดอก พอเราจะแกงเอามาละลายน้ำแข็งเนาะ เราค่อยมาหั่นอีกทีนึง เพราะว่าถ้าหั่นไปเลยมันน้อยค่ะทุกคน เวลาไปลวกแล้วมันน้อย บ่เป็นตากิน มันบ่งามละเบ้อ ถ้าเฮาลวกเป็นดอกแล้วบัดห่าเฮามาแกง เฮาจั่งมาเนี่ยดีกว่า รู้สึกว่าเวลาหั่นผ่า มันชิ้นน้อย มันเบิ่งเละๆ บ่เป็นตากิน ลวกแล้วค่อยมาติ๊ก แค่เนี้ย โชคดีมาก อ่อนแต่มีหนอน อันนี้ มีหนอน มีหนอน แต่ไม่เยอะ โอเคอยู่ ถ้าไม่เยอะก็ไปต่อ ทุกคนน่ารัก ตะมุตะมิ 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 เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราจะลวกชุดแรกก่อน นี่ สวย อันนี้ก็สวย โอ้ย วันศุกร์นี้ทุกคน เห็นพี่ไม้บอกวันศุกร์นี้ฝนอาจจะได้กลับไปทำงานแล้ว ทำไมปีนี้มันเร็วจัง ยังอยากไปแคมปิ้งอีกเลย นี่ เห็ดเยอะแยะ นี่ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยนะทุกคน เงียบแล้วอะ แล้วเดี๋ยวฝนก็คงจะต้องลาไปก่อนเหมือนกันนะทุกคน มันเหนื่อย แต่ว่าฝนจะมานั่งรีบทำเร็วๆ อย่างเงี้ย เพราะว่า เดี๋ยวก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มันเริ่มเหนื่อยละ <laughs> เริ่มเหนื่อยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บผักเก็บแตงให้พ่อ โอ้โห แตงลูกเบ้อเร่อเลย เรากินกันไม่ทันเนี่ย กลับมา ไม่อยู่บ้าน 3 วัน 2 คืน โอ้ย สวยจัง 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 จริงบ่ขูดก็ได้ทุกคน แต่ว่าเพื่อความสวยงาม <laughs> เพื่อความสวยงาม อันไหน อันนี้ โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ เราก็ลงกระทะเราอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่สนแล้วค่ะว่าเห็ดจะแบบดำหรือเปล่าเนาะ เพราะมันเหนื่อยมากแล้ว มันดึกแล้วค่ะ ก็เนี่ยอัดๆกันไปอย่างเงี้ยแหละ ปกติต้องเป็นหม้อใหญ่ๆ แล้วก็น้ำเดือดๆ น้ำเพียงพอนะคะ เห็ดถึงจะไม่เปลี่ยนสีดำนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่มีเวลาค่ะ เราเหนื่อย เราเพลีย อัดๆไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ กินได้เหมือนกันค่ะ แค่อาจจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ขาลายได้เยอะอยู่ค่ะ เต็มกะละมัง ล้นกะละมังนี้ จะแบ่ง อันไหนไม่สวยก็จะเอาไปกิน แกงกิน <laughs> เนี่ยค่ะ ล้างสะอาดละ โอ้ นี่คือเศษเห็ดนะคะ แล้วผมก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไป แล้วก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำข้าวก่ำ แล้วก็เดี๋ยวจะขยำขยำ แล้วก็จะเติมน้ำอีกนะคะ เดี๋ยวจะหมักทำเชื้อเห็ดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะขยำ ขยำพวกนี้ให้เข้ากัน แล้วก็จะเติมน้ำ แล้วก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ นี่ค่ะ ฝนเติมน้ำนะคะ เติมน้ำไปหน่อย แล้วก็ขยำขยำนิดหน่อย ไม่ได้ละเอียดมาก เดี๋ยวจะหมักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาคลุมอีก ผ้ายางมาคลุมอีก เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าเดี๋ยวจะประมาณ 1 อาทิตย์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ทำมาถังที่ 3 แล้วค่ะ สองถังผมก็เอาไปเทรอบบ้านแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดเชื้อเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้โห หอม หอมมาก เชื้อเดินดีมาก เดี๋ยวมาดูอีกอัน โอ้โห ทุกคน เฮ้ย เดินดีขนาดนี้เลยเหรอ ลงดินได้แล้วมั้ง ดูนะคะ เชื้อเดินดีมาก อันนี้คือผึ้งหวานนะคะ เอ้ย ผึ้งรวมค่ะ หลายอย่าง ผึ้งหวาน ผึ้งขาลาย สารพัด ขยำขยำรวมกัน แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดง